สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ Airdog Mini เครื่องฟอกอากาศแบบพกพา ที่มีเทคโนโลยี ที พี เอ พัฒนาจาก Silicon Valley สหรัฐอเมริกา สำหรับวิธีการถอดชิ้นส่วน Airdog Mini ออกมาทำความสะอาดค่ะ เปิดออกมาแบบนี้นะคะ ให้จับไปที่แกนตรงนี้ค่ะ และหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ชิ้นนี้จะเป็น Pre-filter หรือว่าแผ่นกรองหยาบค่ะ ซึ่งส่วนนี้นะคะที่จะกรองพวกฝุ่นละอองต่างๆ เส้นขนหรือว่าเส้นผมค่ะ ต่อมาค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองจะเป็นม่านไฟฟ้านะคะ ให้จับที่แกนแล้วก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ ภายในจะโล่งแบบนี้นะคะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นบนจะเป็นม่านไฟฟ้าค่ะ ส่วนชิ้นล่างจะเป็นกล่องดักฝุ่นนะคะ ให้สังเกตที่จุดสองจุดนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าม่านไฟฟ้ากับกล่องดักฝุ่นประกอบกันสนิทดี ตัวจุดสีขาวจะต้องตรงกันนะคะ สำหรับวิธีการทำความสะอาดค่ะ ให้ถอดโดยการบิดออกจากกันแบบนี้ค่ะ สามารถแยกชิ้นส่วนได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยม่านไฟฟ้าตัวนี้นะคะ วิธีทำความสะอาด ให้ใช้ไม้ทำความสะอาดที่เป็นปลายไมโครไฟเบอร์ เช็ดทำความสะอาดได้ตามปกติแบบนี้เลยค่ะ ม่านไฟฟ้าชิ้นนี้ห้ามโดนน้ำนะคะ ต่อมาค่ะ กล่องดักฝุ่นตัวนี้สามารถล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าตามปกติได้เลยค่ะ วิธีการประกอบเข้าหากันนะคะ ให้วางจุดสีขาวของม่านไฟฟ้า กับจุดวงกลมของกล่องดักฝุ่นเข้าหากันแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นบิดให้จุดสีขาวของทั้งสองชิ้นส่วนตรงกันค่ะ เขาก็จะประกอบกันสนิทค่ะ สำหรับวิธีการประกอบตัวเครื่องกับตัวกรองเข้าหากันนะคะ ให้นำลูกศรนี้ไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วดันเข้าไปเบาๆค่ะ แม่เหล็กจะทำการยึดติดกันโดยอัตโนมัติค่ะ และนำ Pre-filter ที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประกอบเข้าไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติค่ะ หายใจไปกับนวัตกรรมฟอกอากาศระดับโลก เลือก Airdog ค่ะ